รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กัน นะการทุจริตทุกหย่อมหญ้าปปชเป็นหน่วยงานที่ดูแล้วน่าจะเป็นที่พึ่งของประชาชนก็กลายเป็นที่พึ่งของลุงป้อมหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพราะคุณวีระก็โพสต์เฟซบุ๊กทำนองว่า ศาลปกครองสั่งให้ปปชเปิดเผยข้อมูลลุงป้อม ว่าสรุปแล้วนาฬิกากี่เรือน ลุงป้อมไปยืมใครมาและยืมเพื่อนมาแล้วทำไมเพื่อนตาย
ก็ไปเก็บเป็นรายเดือนซะ
นะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดกดแชร์กันด้วยนะครับคือเจ้าหน้าที่มีหน้าที่สืบสวนจับกุมพวกเว็บพนันออนไลน์นะครับ นะเอ่อผมก็ไม่ต้องบอกเราหน่วยงานไหนอย่าไปเดาเลยเดี๋ยวตรง หน่วยงานที่มีหน้าที่สืบสวนจับกุมเว็บพนันออนไลน์มันมีหลายหน่วยนะ มีทั้งตำรวจ ดี เอส ไอ ฝ่ายปกครองนะกระทรวง ดี อี แล้วก็หน่วยงานอะไรต่างๆที่มันมีอำนาจต่างๆนะผู้ว่านายอำเภออะไรพวกนี้มันมีอำนาจหมด นะใครที่เป็นเจ้าพนักงานมันจับได้หมดแต่มันแต่มันไม่ได้จับสำหรับบางหน่วยบางคนไม่จับมันไปรับเป็นรายเดือน พอไปรับเป็นรายเดือนเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็รวย ได้เงินมาก็ใส่บัญชีม้าส่วนไอ้พวกวัยรุ่นเว็บพนันก็ได้เงินมาก็ใส่บัญชีม้าเพราะอะไร เพราะว่าได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่เพราะเจ้าหน้าที่รับสวยก็จากบัญชีม้าเงินที่โอนมาก็จากบัญชีม้า พอหลังจากใส่บัญชีม้าก็ละม้าตัวที่หนึ่งโอนไปม้าตัวที่สองม้าตัวที่สองโอนไปม้าตัวที่สามก็โอนไป Binance บ้างไปแลกเป็นบิตคอยน์บ้างอะไรบ้าง การสืบสวนจับกุมก็เป็นเรื่องยากครับพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดชด้วยพี่เดชกำลังกระตุ้นเตือน ให้เห็นถึงการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยทุกหย่อมหญ้า นะเอ่อทุกหย่อมหญ้าเคลียร์ไปตรงไหนจิ้มไปตรงไหนก็มีแต่การทุจริตคอร์รัปชัน ทุกหน่วยงานครับ บางคนไปเพ่งเล็งตำรวจไม่ใช่ครับหน่วยงานทุกหน่วยงานมีหมดครับ แม้แต่นั่งสำนักงานปปชก็ยังมีครับ นะเราดูข่าวกันเนี่ยไปช่วยผู้ต้องหาคนนั้นช่วยนายพลคนนี้ นะตกแต่งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จบ้างถูกดำเนินคดีถูกแจ้งความส่วนผิดถูกไม่รู้ไปสู้ที่ศาล ข่าวข่าวพวกนี้มันมีอยู่ตลอดเวลา นะการทุจริตทุกหย่อมหญ้าปปชเป็นหน่วยงานที่ดูแล้วน่าจะเป็นที่พึ่งของประชาชนก็กลายเป็นที่พึ่งของลุงป้อมหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพราะคุณวีระก็โพสต์เฟซบุ๊กทำนองว่า ศาลปกครองสั่งให้ปปชเปิดเผยข้อมูลลุงป้อม ว่าสรุปแล้วนาฬิกากี่เรือน ลุงป้อมไปยืมใครมาและยืมเพื่อนมาแล้วทำไมเพื่อนตาย นะเพื่อนเป็นอะไรตายแก่ตายหรือถูกฆ่าตาย วีระสมความคิดก็อยากจะรู้ ทำไมคณะกรรมการปปชที่มีวัชรพลเป็นประธานปปชซึ่งอดีตลูกน้องเก่าลุงป้อมจริงหรือเปล่ามีการช่วยเหลือกันไหม คณะกรรมการปปชบางคนก็เป็นคนที่เคยเข้ามากราบลุงป้อมหรือเปล่า ตามที่บิ๊กโจ๊กกล่าวหาว่ามีคณะกรรมการปปชบางคนเนี่ยพามากราบลุงป้อมผมจะเป็นผมอยากเป็นปปชครับลุงป้อมบอกว่าไปสมัครสิครับอันนี้คือข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในหนังสือร้องเรียนของใครครับของพี่โจ๊กหวานเจี๊ยบแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้หวานเจี๊ยบนะครับ เพราะว่าจากตำรวจก็กลายเป็นอดีตตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน นะครับเป็นไปตามพยานหลักฐานแล้วก็เป็นไปตามกรรม ไม่ว่าจะเดินสายไหว้พระหลายวัด หลวงพ่อก็คงช่วยไม่ไหวแล้วครับ โยม หลักฐานพนักงานสอบสวนมันเยอะ หลวงพ่อก็พยายามสะเดาะเคราะห์ตัดกรรมแล้วแต่ปรากฏว่ามันหลายกรรมเหลือเกิน ถ้ากรรมเดียวหลวงพ่อก็พอจะตัดกรรมได้แต่คราวนี้ โยมโจ๊กมันโดนหลายกรรม นะเขาเรียกอะไรโดนลุมสกรรม อ่ารู้จักลุมสกรรมไหม ลุมสกรรมคือหลายกรรมหลายหลายตีนเพราะฉะนั้นโยมโจ๊กโดนหลายเท้าหลายตีนนะนะหลวงพ่อเนี่ยก็พยายามจะตัดทีละกรรมสองกรรมแต่คราวนี้มันหลายกรรม นะครับเพราะฉะนั้นก็โยมโจ๊กก็เหนื่อยหน่อยนะครับ นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าดูพี่เดย์อย่างเดียวครับ นะครับโน้ตเชิญยิ้มก็ยังมีคนแชร์เยอะเลยพี่เดพี่เดเชิญยิ้ม นะเอ่อโน้ตแต้อุดมอะไรเนี่ยโน้ตอะไรเดียว ไมโครโฟนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็ยังมีคนแชร์เยอะ ยังไงไงก็เดี๋ยวไมโครโฟนของอ่าพี่เดก็ช่วยกันแชร์หน่อย นะจ๊ะนะนะแล้วไม่ต้องไปแจ้งว่ากูหมิ่นสถาบันนะ เพราะกูจะไม่พูดคำที่เขาห้ามพูดเพราะว่าพวกรักสถาบันเนี่ยคำพวกนั้นเนี่ยเขาสงวนลิขสิทธิ์ถ้าใครพูดเขาจะแจ้งจับข้อหาหมิ่นสถาบันอย่างนั้นกูก็พูดคำว่า กูเป็นคนที่ไม่รู้จักพอจุกรู จุกรูนะครับรายการพี่เดแม่งก็คุยมาไปเรื่อยเปื่อยอะไรครับสาระไม่ต้องมีหรอกนะมีแต่คดีอย่างเดียวนะพูดไปคดีมาพูดไปหมามาพูดไปตีนตีนมานะครับรายการพี่เดเนี่ยเขาเรียกว่ารายการอ่าเรียกตีนเรียกหมาย นะครับโจ๊กจะมีโอกาสกลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ไหม ก็กลับมาแล้วไงมารับทราบคำสั่งให้ออกจากราชการไปก่อน <laughs> นะครับบิ๊กโจ๊กโอกาสจะกลับมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติยากครับ นะชาตินี้ได้กลับครับก็มีโอกาสนะครับชาตินี้ถ้าชาตินี้ไม่ได้กลับก็ชาติหน้าครับได้กลับแน่ไม่ต้องห่วงครับเคาะรัวๆเคาะหัวใจด้วยจ้า รักพี่เดก็ต้องเคาะเยอะๆนะแต่ไม่ใช่มาเคาะกะโหลกกูนะ ดักตีดักฆ่ากูก็ไม่ได้นะกูไม่ได้มีสาเหตุกูไม่ได้พูดคำว่าคำอะไรจุดๆๆที่เขาห้ามพูดนะ คือพูดง่ายประเทศไทยเนี่ย มันมีถ้อยคำบางคำที่ห้ามพูดพูดได้เฉพาะคนที่รักสถาบัน อันนั้นของผมเนี่ยผมก็เป็นคนรักสถาบันนะครับแต่ว่าผมไม่ไม่อยากพูดคำบางคำเขาห้ามพูดผมเลยพูดว่ากูเป็นคนที่ไม่รู้จักพอจุกรู้เฉพาะกูนะไม่ต้องแปลเป็นคนนั้นคนนี้นะพอกูพูดแบบนี้ก็โยงเรื่องนั้นโยงนี้โยงไปโยงมานะไม่ต้องโยงกูไปไกลแล้วครับ นะกูไม่อยากติดคุก เออนะคำพูดบางคำห้ามพูดห้ามเอามาเล่นตลกอ่านะอ่านะครับก็ภาษาไทยนี่ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนไทยแม่งจะพูดได้ทุกอย่างนะบางคำพูดไปพูดมาก็ติดคุก นะครับไม่ติดคุกก็ด่าไม่ด่าก็ทัวร์ลงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พูดเฉพาะว่ากูเป็นคนที่ไม่รู้จักพอชัดเจนนะ นะอย่ามายุ่งกับกูเลย นะนะครับเพราะว่าคำบางคำเนี่ยสงวนลิขสิทธิ์สำหรับ นะคนบางกลุ่มบางอะไรต่างๆตอนนี้ก็ทัวร์ลงแล้วนะ พอพูดไปก็บอกเดี๋ยวกูจะไปดักตีมัน จะสั่งลูกศิษย์กูไปสอนวิธีการทำร้ายร่างกายยิงหัวน็อตยังไง นะพอทำร้ายมันเสร็จแล้วจะมีวิธีการยังไงตำรวจจับไม่ได้เชื่อกูเพราะกูทำมาก่อนกูทำมานานแล้ว นะนะกลุ่มกูเขาเรียกว่ากลุ่มคนดียอยักษ์กลันครับ เออพ่อคนดีนะครับ ทำอะไรไม่ผิดนะนะครับพอทำผิดก็บอกว่าอะไรอ๋อพลั้งปากไป นะพลั้งปากหรือลูกปากก็ไม่รู้ อืมสำหรับผมเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อกลุ่มกลุ่มคนไม่ดีอ่ะกลุ่มคนไม่รู้จักพอ นะอย่างกลุ่มผมเนี่ยเขาเรียกกลุ่มคนไม่รู้จักพอเนี่ยนะเที่ยวแล้วก็เที่ยวอีก กินไวน์แก้วแล้วก็แก้วอีกขวดแล้วก็ขวดเหล้า นะแต่อย่าลืมนะ เงินของกูเองนะที่ซื้อเนี่ยที่กินทั้งเที่ยวอะไรนี่เงินกูเองนะ ไม่ต้องมาตรวจสอบภาษีกูหรอก นะมาตรวจหำเนี่ยได้ไม่เป็นไรนะหำกูก็ยังพอได้อยู่ นะครับนะ ก็พี่น้องประชาชนเข้ามาแล้วก็ นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะบ้านเราก็อย่างที่บอกนะวัยรุ่นเดี๋ยวนี้แม่งก็ไม่ค่อยอยากจะเรียนหนังสือแล้วครับชอบและทำเว็บพนัน ก็จ่ายเป็นรายเดือนก็รวยครับ นะเดือนนึงเท่านั้นเท่านี้อะไรก็ไปเจ้าหน้าที่ก็รวยเจ้าหน้าที่เดี๋ยวนี้รวยรัฐบาลไทยเนี่ยรวยหลายคนรวยกันแล้วครับ พนันออนไลน์นี่ไม่มีใครกล้าจับจับแล้วแม่งไม่มีคนจ่าย ก็บอกเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่เราไม่ชอบจับเว็บพนันออนไลน์จะจับทำไมจับแล้วใครจะจ่ายทุกเดือนนะ นะเงินค่างวดค่ากินค่าใช้เมียหลวงเมียน้อย นะเงินเมียหลวงเมียน้อยก็เป็นเงินไงก็เงินจากเว็บพนันทั้งนั้นนะ รถลา ต่างๆกินใช้รายวันลูกไปเรียนหนังสือไปกินจ่ายค่าไวน์ค่าอะไรมันก็เงินจากเว็บพนันถ้าเราไปจับเขาแล้วแล้วใครจะมาจ่ายให้เรากินเราแดกทุกเดือนนะครับนะ จริงไหมครับพี่น้องครับเห็นด้วยก็พิมพ์มากดแชร์ไม่ได้เห็นด้วยแล้วก็นั่งเป่าสากเดี๋ยวสากออกปากเลยเนี่ยนะครับ นะมีอะไรก็พิมพ์พิมพ์มาจะได้เห็นว่าเออพี่เดก็พูดอยู่เนี่ยไม่ใช่บ่นซึมเศร้าอยู่คนเดียว นะครับนะเข้ามาดูพี่เดก็กดไลค์กดแชร์อะไรไปช่วยเขาได้ ตังค์ไม่ต้องโอนมาพี่เดไม่ใช่คนแนวนั้น ไม่ใช่พวกขอทานไลฟ์สดก็เลขบัญชีผมนะครับเอ่อไลฟ์เสร็จก็เลขบัญชีนะครับของผมไม่ใช่ครับ ของผมจะรักพี่เดมากก็ไม่มีอะไรครับ วายครับวาย ขวดละสี่ห้าหมื่นยิ่งดีครับขวดละพันก็ได้นะนะครับก็ส่งมาให้พี่เดครับว่าเออจาก เอฟ ซี รักพี่เดจริงๆไม่รักด้วยน้ำลาย รักด้วยน้ำลายก็เป็นไงดูดูอย่างเดียวครับแชร์ก็ไปแชร์เคาะเคาะหน้าจอเลียๆก็ไม่นั่นนะก็แค่นั้นแหละรักมากก็สองขวด รักมากๆก็ลังแค่นั้นแหละ นะเนี่ยอาชีพพี่เดย์แม่งอย่างนั้นเนี่ย ไลฟ์สดหาวายอย่างเดียวนะครับหาวายแล้วก็หนึ่งหาวายสองหาตีนสามหาหมายวันๆนี้ก็หมายมาแล้วครับหมิ่นประมาทบ้างละปั๊มพิมพ์ลายนิ้วมือนี่แม่งปั๊มจนลายนิ้วมือหายไปแล้วเวลาถึงเวลาจะต้องเอาสร้อยไปจำนำพอปั๊มมือปุ๊บเขาบอกเอ้าพี่เด ลายพิมพ์นิ้วมือพี่หายไปเลยโอ้โหกูไปโรงพักบ่อย หมิ่นประมาทเยอะนะคนนี้ก็แจ้งความคนนี้ก็แจ้งความ อันไหนสู้ไม่ได้ก็กราบตีนก็จบไป นะครับอ่านะครับนะไหว้สวยรวยกระเช้าบ้างธรรมดาสู้ไม่ไหวก็สู้ไม่ไหวก็ถอย นะเพราะว่าเฮียชูเขาบอกว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนาน รับสารภาพพอประมาณ นะครับอันไหนสู้ได้ก็สู้นะบางคนบอกไอ้กูแน่วะ นะมีไอ้พวกนักกฎหมายบางคนนะครับชื่อเสียงก็ไม่มียอดไลค์ก็ไม่มีคนติดตามก็หลักพัน ไปยืนแถลงข่าวบอกแม่มีนักกฎหมายทนายบางคนไปกราบตีนก็แล้วโอ้โหไอ้พวกนี้นะครับคือคนไหนเนี่ยไม่ใช่คนดังนะคนที่เขาดังแล้วอย่างพี่เดเงี้ยอย่างพี่เดพี่ตั้มนะทนายตั้มทนายเดชาเนี่ยคนไหนดังแล้วก็จะไม่พูดถึงคนที่ไม่ดัง แหมมาแขวะกูกะกูจะพูดถึงนี่ทุยนะหอกหักสากกระเบือ นะครับเราจะไม่พูดถึงคนที่ไม่ดังบางทีคนที่ไม่ดังด่าเราเราไม่พูดถึงเพราะอะไรพอเราเอ่ยชื่อปุ๊บแม่งดังเลย เราจะไม่พูดมันปล่อยมันไป